เมื่อมาร์คซักเกอร์เบิร์กตัดการมองเห็น Facebook MadamPam หนักมากเมียผมก็เลยเครียด และก็เลยช้อปปิ้งบำบัดมันกลับมาอีกแล้วกับรายการใช้เงินล้างผลาญ มาที่ห้างพาราเดียมเมียผมประเดิมด้วยการซื้อชุดนักศึกษา 150 บาทนะครับ
ก็เผื่อใส่ไงเป็นอีแพนเค้กอีแพนเค้ก
เท่านั้นยังไม่พอซื้อกระโปรงพีทอีก 190 บาทนะครับซื้อมาใส่ตอนแก่เนี่ยนะ
เผื่อผัวอยากให้เป็นนักศึกษาสาวท่านหนึ่ง sideline
รวมกันก็เป็น 340 บาทนะครับ และเมียผมก็ซื้อมันคือกระทะหมูกระทะครับราคา 179 บาทเอามาทำคอนเทนต์กระทงฮะกระทงจากหมูกระทะเห็นหวีในมือนั่นไหมครับอันซ้ายอันละ50 บาทอันขวาอันละ30 บาทหมดนั่นก็460 บาท
ถามว่าเอาไปทำอะไรรู้ไหม อันนี้คือหวียี อันนี้คือหวีที่ MadamPam ใช้สางผมนะคะ อันนี้อันละ50 2อัน และนี่อันละ30นะคะ โหลหนึ่งซื้อเสื้อฝากแม่ผัวนะคะ ตัวละ300จาก290 3ตัว290 3ตัวค่ะ นี่แบบอย่างนี้3ตัวค่ะ ซื้อไปหมด3สีค่ะ
ฟังเมียผมอธิบายใครไม่งงบ้างครับผมนี่แหละงงครับบทนี้ก็เอาลวกๆเลยละกัน890 บาทครับ3ตัวและตอนนี้เราก็มาแวะที่แฟชั่นไอแลนด์ที่ร้านคามาดนะครับและเมียผมก็ซื้อเครื่องสำอางของเคที่ดอหมดนี่นะครับ 1,839 บาท
ก็หมดนี้ไงก็เราบอกแล้วไงคะ ที่เรารีวิวไปของเขาดีจริง เราก็เลยมาซื้อนะคะ และนี่ค่ะ ครบรอบกี่ปีนะคะ 13 ปีนะคะ ก็จะได้กระเป๋าตัวนี้นะคะของคามาดนะคะ ซึ่งเป็นเซตเดียวกับของ Baby Bright Cathy Doll อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราเนี่ยจะชอบใช้ Cathy Doll เป็นพิเศษนะคะ
และเมียผมก็ซื้อเสื้อตัวนี้1ตัวนะครับราคาเท่าไหร่จะเมียจ๋า
4,500 กว่าบาทนะคะตีว่า 4,500 นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาลดอีก 10% เพราะเราเป็นสมาชิก
ค่อยไปดูทีเดียวตอนเช็คเงินเลยดีกว่าหัวจะปวด เดินไปยังไม่ทันพ้นหัวโค้งหยิบอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
น่ารักน่ารักไว้ใส่ทำงานนะคะ แบบว่าโทนสีม่วง purple อันนี้ค่ะขน fur นะคะ ซึ่งไม่ใช่ขนสัตว์แท้นะคะ เรา anti ขนสัตว์แท้นะคะ เพราะขนแมวที่บ้านเราเยอะแล้ว เราซื้อสีดำไป1อันค่ะ ราคา 2,295 บาทนะ
อันนี้ก็ตัวที่3ในร้านจัดเปล่านะครับ
นุ่มๆ
โอ้ย4ตัวแล้วโว้ย
อันนี้อยู่ที่ราคา 1,500 เอ๊ะหรือ 1,800 คุณวิตาฉันมองไม่เห็นอะ
บอกให้ไปตัดแว่นก็ไม่ยอมตัด 1,895 บาท
เดี๋ยวเขาลดเหลือ 199
และเมียผมก็ซื้อหมดนี่ 9,972 บาทครับ
ตายคิดว่าจะถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นนะ
ไหนใครมันป้ายยาเธอชี้สิ
ทั้งแก๊งเลยค่ะ พนักงานแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ ดูแลดีนะคะ ป้ายยาเก่งๆค่ะ แต่มันก็ลดให้อยู่นะ
ครับก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับมีปัญญาซื้อแต่ไม่มีปัญญาถือเอง
แล้วถือให้กูปะล่ะบ่นอยู่นั่นแหละ กลับบ้านไปก่อนไป
และเมียผมก็ซื้อผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งสดนะครับกล่องละ60 บาท2กล่องก็120 บาทอะไรช้อปปิ้งแป๊บเดียวหิวแล้วเหรอเนี่ย
อ้าวแล้วมึงไม่ให้กูกินข้าวเหรอ
ยังไม่สาแก่ใจ MadamPam ก็มาซื้อเสื้อผ้าที่ H&M ต่อ
หาตังค์ไว้ทำไมล่ะซื้อสิคะ
และเมียผมก็หยิบเสื้อมา6ตัวทั้งหมดก็ 3,594 บาทครับแม่มีอะไรจะแก้ตัวแม่ใช้เงินอย่างกระป้น
ก็ไม่ได้ไปฆ่าฟันใครเข้ามานะคะตังค์กูก็หามาเองนะคะ
เอาแล้วไม่คิดจะเก็บไว้กินยามแก่บ้างเหรอ
เจ้าหน้าที่ว่าไงคะ
และเมียผมก็ซื้อสายคล้องแมส4อันนะครับราคา130 บาทแม่ค้าใจดีลดให้ด้วย และเมียผมก็ซื้อกางเกงยีนร้านแมงโก้ราคา 1,790 บาทยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะนั่นน่ะ และเมียผมก็ซื้อกระโปรงจากร้านเดิมราคา 2,290 บาทนานยังไม่หยุดอีกนะนั่นเนี่ย ไม่มีเสียงแต่ทำไมได้ยิน และเมียผมก็มาซื้อผลิตภัณฑ์จาก Dior อีกราคา 13,000 บาท
ใครบอกว่าฉันใช้ของปลอม
และก็เหมาเทียนหอมจาก Bath and Body Works อีก 12,000 บาทบ้าไปแล้ว
ใครบ้าตังก็ตังฉันก็หามาเองฉันใช้ก็ใช้เองดังนั้นคำว่าบ้าใช้กับดิฉันไม่ได้เพราะเงินของดิฉันฉันใช้ซื้อความสุขของดิฉันค่ะ
และการบำบัดครั้งนี้ภรรยาผมก็ใช้เงินไปทั้งสิ้น 46,604 บาทกราบมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับเปิดการมองเห็นให้เมียผมที่เธอจะได้ไม่ต้องเครียดแล้วก็บำบัดแบบนี้